อุดมการณ์ก็คืออุดมการณ์สำหรับพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเหลือแค่สี่คนสุดท้าย ก็ยังถือว่าอุดมการณ์
ถ้าพูดถึงก่อนหน้าที่จะมีหนังสือเชิญเนี่ยคนของเราบางคนเนี่ยอย่าไปพูดเพื่อ ทุกคนเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยก็ไปประสานติดต่อ จึงทำให้ถูก น้องๆสื่อมวลชนเนี่ยและสื่อมวลชนถึงบอกว่าประชาธิปัตย์พรรคหินแอบ พรรคอะไร พรรค อะไรนะพรรครอยเสียบ ซึ่งผมก็ขอร้องว่ามันเป็นพฤติกรรมบุคคลส่วนหนึ่งเท่านั้นเองถ้าเทียบสมาชิก ทั่วประเทศเนี่ยผมว่าคนที่จะเห็นอย่างนี้ ไม่ใช่คนส่วนใหญ่หรอกเพราะนั้นผมก็ขอร้องว่าอย่าเรียกพรรคประชาธิปัตย์พรรครอเสียบหรือพรรคอะไรขอให้เรียกคนที่ทำอย่างนี้ ว่านักการเมืองรอเสียบหรือนักการเมือง อะไรอันนี้อย่าไปเรียกพรรคเพราะพรรคมันเสื่อมเสียและจุดยืนเราเนี่ยเพื่อปกป้องเกียรติภูมิพรรคมันไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจ ถ้าประทัดขึ้นมาเพื่อเฉพาะกิจให้คนใดคนหนึ่งได้เป็นนายก แล้วก็พอเป็นแล้วสมประสงค์แล้วก็อยู่สักสมัยสองสมัยก็ล้มไป แต่ประชาธิปัตย์อยู่มาตั้งเกือบแปดสิบปี สร้างสมอุดมคติ แล้วก็ปฏิบัติตามอุดมการณ์พรรคด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นแนวทางประชาธิปไตยเป็นระบบนี้มายาวนานเราไม่อยากให้มันเสื่อมเสียไปด้วยการกระทำของกรรมการพรรคในชุดปัจจุบันซึ่งบางคนอาจจะไม่มีพื้นพูดง่ายก็คือไม่มีความผูกพันมาก่อนไม่รู้คุณค่าพรรคที่มันเป็นวันนี้ได้ก็ต้องยอมรับเพราะฉะนั้นเรา ที่ยังอยู่ผมยังอยู่เนี่ยก็ต้องพยายามปกป้องเกียรติภูมิของพรรคเอาไว้ในระดับหนึ่งมันไม่ได้ทั้งหมดหรอกครับแต่ระดับหนึ่ง